สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปที่สะพานมือนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่บาน่าฮิลล์กันนะครับ ดานังนะครับผมประเทศ vietnam ครับ เมื่อคืนเราก็พักกันอยู่ที่โรงแรมเมอร์เคียว เพื่อที่เราจะได้ลงเป็นอันดับต้นๆนะครับที่จะไปสะพานมือครับผม ส่วนสะพานมือนะครับที่เราจะลงไปนะครับก็คือจะเปิดประมาณแปดโมงนะครับผมกระเช้าแรกที่จะเปิดให้ลงไปนะครับคือแปดโมงเช้าสำหรับคนที่พักอยู่ที่นี่ อันนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับช่วงเช้าก็จะเป็นหมอกนะครับ ค่อนข้างที่จะหนานะครับ เป็นบางครั้งก็คือลมพัดมานะครับก็จะมีหมอกพัดไปออกไปมั่งก็สว่างมั่งหมอกมั่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวในการนะครับ เราอยู่บนบาน่าฮิลล์เราพักที่โรงแรมเมอร์เคียวนะครับเราจะไปยังไงนะครับผม สถานที่จะลงไปนะครับขึ้นกระเช้าเพื่อไปนะครับสะพานมือนะครับก็สังเกตตรงนี้นะครับที่เป็นลูกโลกนะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนาะส่วน plan ของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงนะครับแปดโมงนะครับเราจะลงไปที่สะพานมือนะครับผมก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงแล้วเราก็จะกลับมาขึ้นมานะครับทานอาหารเช้ากันนะครับห้องพักของเรารวมอาหารเช้าก็อาหารเช้าก็จะปิดประมาณสิบโมงครึ่งแล้วหลังจากที่ทานอาหารเช้าเสร็จเราก็จะเช็คเอาท์แล้วฝากกระเป๋าไว้ที่นี่นะครับก่อนนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นจุดอาคารที่เรามาเช็คอินนะครับเมื่อวานนะครับผมเรามองนะครับตรงที่มีตู้โทรศัพท์สีแดงนะครับให้เราเดินไปตรงนั้นนะครับเดินลงไปนะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมเราก็เดินลงมารอนะครับผมกระเช้านี้นะครับจะเปิดช่วงแปดโมงนะครับผมเราก็รอนะครับเราก็มาเป็นกลุ่มแรกๆนะครับผมก็คือกลุ่มแรกเลยครับที่จะได้ขึ้นกระเช้าลงไปนะครับนี้ก็ได้เวลาที่เราจะขึ้นกระเช้าเพื่อที่จะลงไปสะพานมือแล้วนะครับผมตอนนี้ครับเป็นเราได้เป็นคนเป็นกระเช้าแรกนะครับที่ได้ลงไป ครับทุกคนเดี๋ยวมาดูนะครับบรรยากาศนะครับ จาก อันนี้เป็นกระเช้าของโรงแรมเมอร์เคียวนะครับ ที่จะลงไปยังสะพานมือครับผม ก็คือการขึ้นกระเช้าตรงนี้นะครับก็ยังไม่ถึงสะพานมือโดยตรงนะครับ เราต้องไปต่อ เหมือนรถไฟนะครับเป็นรถไฟรถรางขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวยังไงมารอดูกันนะครับผม ระยะเวลานะครับของกระเช้าจากตรงนี้นะครับ ไปยังที่ จุดที่เราจะไปต่อนะครับผมที่จะไปต่อเป็น อารมณ์เหมือนรถไฟรถรางนะครับผมก็ใช้เวลาไม่นานก็ประมาณสัก ห้านาที สามถึงห้า นาทีได้ประมาณนี้ครับผมแต่ระหว่างการเดินทางนะครับก็คือวิวสวยครับผม ผมก็จะถ่ายนะครับผมตั้งแต่จุด ขึ้นกระเช้านะครับจนไปถึงลงกระเช้าสิ้นสุดกระเช้าตัวนี้นะครับผมเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับบรรยากาศ ตลอดการเดินทางของกระเช้าเส้นนี้นะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่มีเวลาเนาะแล้วก็พักอยู่บนนี้นานๆนะครับผม ก็จะมีสถานที่นะครับ ถ่ายรูปเยอะมากครับผมแต่พวกเราก็คือมีเวลาจำกัดเนาะเราก็ แพลนกันมาก็คือจุดแลนด์มาร์คของที่นี่นะครับก็คือสะพานมือ นะครับ เมื่อกี้เนี่ยครับข้างๆก็จะมีวัดนะครับผม เป็นก็ค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าใครมีเวลาก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ มาแวะถ่ายรูปนะครับผม ตอนนี้เราก็กระเช้าก็ พาเรานะครับ ใกล้มาถึง จุดสิ้นสุดแล้วนะครับ หลังจากที่เราลงจากกระเช้านะครับ เราก็จะไปต่อที่เป็นรถรางนะครับ รถไฟ คล้ายๆรถไฟเนาะ ทุกคนต่างเร่งรีบมากเลยครับ เพื่อที่จะได้เป็นคนแรกๆเนาะ จะได้ถ่ายรูปสวยๆบน สะพานมือนะครับ ก็มีบ้างนะครับ ก็คือ ไม่รู้จะไปตรงไหน แต่เขาก็มี เขาก็มีพนักงานนะครับ ชี้จุดให้เราอยู่นะครับ ว่าไปตรงไหน อาจจะเป็นเรามา กลุ่มแรกนะครับ เราก็ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยรู้ เราก็อาศัยเนาะ พนักงานนะครับ แต่ถ้าแบบว่าตอนกลางวัน หรือว่ามีคน มาก่อนหน้าเราก็คือ ก็คงจะต้องเดินตามคนอื่นเข้าไปแหละ ตอนนี้เราก็แบบงงๆกันนิดนึง ไม่รู้ว่า จะไปทางไหนดี <laughs> จนเจอพนักงานนะครับ เขาจะชี้ว่าให้ไปตรงนี้ตรงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะครับผม ก็ดูตามนี้ละกันนะครับ ก็จะมีป้ายสัญลักษณ์นะครับบอกเนาะชี้บอกอยู่ แต่เราก็ยังงงๆกันอยู่นะครับ นี่ครับมาเจอมันก็จะเป็นแบบ จับซ้ายหรือขวาดีอะไรประมาณนี้ ก็สนุกไปอีกแบบนะครับ ก็มองหาดูพนักงานแล้วกันนะครับ ถ้าใครได้มาเป็นแบบเป็นกลุ่มแรกๆเนาะ บางจุดก็พนักงานก็ยังไม่ประจำจุด และแล้วนะครับ เราก็ มาถึงกันแล้วนะครับ ครับก็จะมีเดินขึ้นเดินลงนะครับ ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้เราเป็นกลุ่มแรกนะครับที่จะขึ้น รถรางรถไฟนะครับ ทุกคนต่างรีบหมด นะครับเราก็ได้ขึ้นรถรางรถไฟกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากตรงนี้ไปก็ใช้เวลานะครับ ประมาณสามนาทีสองนาที สอง สอง สามนาทีนะครับไม่ไกลครับ ก็จะถึงสถานีนะครับปลายทางครับ ก็จะถึงสถานีปลายทาง แต่วิวนะครับข้างๆนะครับเป็น ต้นไม้นะครับ ร่มรื่นวิวก็สวยครับด้านนอก รถไฟก็ไม่รู้เนาะเขาสร้างเขาความคิดของเขา เป็นไอเดียที่สุดยอดครับ อีกสักพักนะครับเราก็ จะถึงนะครับผมสะพานมือนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ลงจากนะครับ รถไฟ กันแล้วนะครับผมหรือรถราง เราก็จะพากันนะครับเดินต่อไปนะครับผมเพื่อที่จะไปหา สะพานมือนะครับ ก็ คงอีกก็คงอีกไม่ไกลนะครับผม สะพานมือนะครับภาษาอังกฤษเขาก็จะใช้คำว่าเป็น Golden Bridge นะครับผม ก็เหมือนประมาณว่าสะพานทองนะครับ Golden หมายถึงทองนะครับ Bridge ก็หมายถึงสะพานนะครับ ก็จะเป็นรูปมือนะครับผมเป็นอุ้มมือนะครับ ก็จะเป็นมือนะครับที่อุ้มสะพานทองเอาไว้ครับผม ก็ Amazing ไปอีกแบบหนึ่งครับนี่ก็เป็น อะไรที่สวยสวยนะครับอันนี้ก็คือเรารีบรีบนะครับรีบเพื่อที่จะไปเจอสะพานมือก่อนเดี๋ยวขากลับเราก็กลับมาถ่ายรูปกันนะครับตรงนี้ก็สวยเหมือนกันครับ และแล้วนะครับเราก็มาถึงครับผมสะพานมือครับ จากที่เรานั่งกระเช้านะครับลงจากโรงแรม เป็นกลุ่มแรกนะครับเนี่ยครับ อ่าห้าหกคนนะครับกลุ่มแรกที่มาและแล้วเราก็มาเจอนะครับคนมาจากไหนไม่รู้มาก่อนเราแล้วครับผม น่าจะเป็นกลุ่มทัวร์นะครับ ที่เขา เอ่อไม่ได้พักนะครับน่าจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้พักแล้วเขามาถึงก่อนเราเนาะ ตอนแรกคิดว่าตามรีวิวเนาะที่เราอยู่พักบนโรงแรมนะเราจะได้มาก่อนเขาเผอิญว่าสงสัยเป็นปล่อยนักท่องเที่ยวขึ้นมาก่อนเรานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ บรรยากาศนะครับที่อยู่บนนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับว่า อารมณ์แบบ มีหมอกบ้างหมอก เดี๋ยวหมอกก็มาเดี๋ยวหมอกก็ไปอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าหมอกไปก็คือ มันก็จะสว่างโล่งก็ต้องรีบถ่ายรูปอะไรกันแต่ว่าก็ คนก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะครับ จากคนที่เขามาก็คือบางทีเดินเบียดกันเลยก็มีนะครับผมไม่สามารถที่จะถ่ายรูปเก็บเป็นวิวสวยๆได้ บรรยากาศก็ จะประมาณนี้ครับตอนนี้ฟ้าโปร่งครับ เป็นอุ้มมือครับ อุ้มสะพานทองไว้นะครับผม เนี่ยครับตอนนี้หมอกกำลังเริ่มที่จะลงนะครับมองไม่เห็นอะไรเลยไกลๆนะครับเห็นแต่ใกล้ๆเนาะ โชคดีที่เราเจอทั้ง ช่วงที่ไม่มีหมอกนะครับ นะครับทุกคน บรรยากาศดีอากาศดีครับอยู่ข้างบนนี้ นะครับถ้าใครว่างๆก็หาเวลาแวะมาเที่ยวกันนะครับผม จากที่ศึกษามาทางอินเทอร์เน็ตนะครับ Golden Bridge นะครับผมหรือสะพานมือนะครับก็ตั้งอยู่ที่บนบาน่าฮิลล์นะครับที่เมืองดานังเนาะประเทศ vietnam นะครับผมเปิดให้บริการนะครับเมื่อช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ตัวสะพานมีความสูงจากระดับน้ำนะครับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรนะครับ สะพานมีความยาวที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับผม อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาฝากครับผม หลังจากที่เรานะครับออกจากสะพานมือนะครับก่อนที่เราจะกลับเราก็จะมีเนี่ยครับสวนนะครับผม สวนที่เป็นรูปปั้นนะครับที่ผสมผสานกับ ต้นไม้ดอกไม้นะครับ ก็สวยงามครับผม อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ก็จะเป็นพวกมอสพวกอะไรเงี้ยครับ สามารถเกิดได้ เนาะ ก็จะเป็นอากาศค่อนข้างชุ่มชื้นนะครับ ด้านบน เป็นมอสอะไรเงี้ยเกาะตามต้นไม้ครับ เราก็ขากลับนะครับ ตอนนี้เราก็ เต็ม เก็บภาพเก็บอะไรเรากันครบแล้ว เราก็เดินทางกลับนะครับ ขึ้นไป เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟหรือรถรางนะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ตรงนี้เราก็เป็นจุดที่รอนะครับ รอ ขึ้น รถรางเพื่อที่จะลงไปข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นฝั่งทางนู้นก็จะเป็นฝั่งขาขามานะครับผม เมื่อฝั่งนู้นคนลงหมดนะครับ เราก็จะขึ้น ขบวนนี้นะครับ เพื่อที่จะลงไป ยังด้านล่างครับ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศนะครับ ระหว่างการเดินทาง ลงจากข้างบนลงไปข้างล่าง ผมก็จะนั่งนะครับ ผมก็จะอยู่ ข้างหน้าเลยนะครับ ตรงข้างหน้า ผมว่ามันวิวดีนะครับ ผมก็จะเดินออกไปนะครับ อยู่ข้างหน้าขบวนครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศนะครับ รอนะครับ ขบวนรถนะครับ ลงไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ขบวนก็เริ่มออกแล้วครับผม ขบวนรถนะครับ บรรยากาศข้างทางนะครับ เห็นไหมครับ อารมณ์แบบชุ่มชื้นนะครับ อารมณ์เหมือนฝนจะตก แต่ก็คงจะเป็นแบบหมอกอะครับ ครับและแล้วก็รถไฟรถรางนะครับ ก็พาเรามาถึงนะครับ จุดนะครับ สิ้นสุดนะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็จะเดินทางนะครับ กลับขึ้นไปที่ยังบาน่าฮิลล์ด้านบนนะครับ เพื่อรับประทานอาหารเช้านะครับผมแล้วก็ทำกิจกรรมต่อหลังจากที่เราเช็คเอาท์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับสะพานมือครับผมหรือ Golden Bridge นะครับ ได้ผมก็ได้มารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับ หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนเห็นนะเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างของสะพานไฮไลท์ของบาน่าฮิลล์ครับผม คลิปหน้านะครับผมก็จะรีวิวนะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปดูอาหารเช้าของโรงแรมเมอร์เคียว แล้วก็กิจกรรมที่เหลือของเราอีกครึ่งวันนะครับ หลังจากนี้ยังไงก็ติดตามนะครับ คลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ